เอาละครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเมทวุจีเฮดนะครับ วันนี้อยู่ใครครับ
อยู่กับเมทัลทีเฮดครับ
อยู่กับไอดอลครับ เย่ถ้าคนที่เข้ามาดูใหม่อาจไม่รู้ว่าไอดอลคือใครนะครับ เขาคือชายนิรนามครับ ไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่ครับ ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
<laughs> มึงเลิกเดินบนตัวกูดิเหี้ยไอสัตว์น่ากลัวชิบหายเลย ซูเปอร์นิกา
กูปันนี้เก
แล้วกูต้องเซ็นเซอร์คำว่านิก้าไหมเนี่ย
เออ เซน
โอเค
นี่มันเป็นลงไหนอะเป็นลงที่
มันต้องกันสองคนปะ ตู้ไหนตู้ไหนเออตู้นี้
นั่งเลยด้วย
เอากูนั่งแล้วลุกไม่ได้ด้วย สุดยอดเลย
โอ
กูเกลียดหน้ามึงว่ะเด้อมึงดูหน้ามึงดิ
้
มึงดิ ฟันแบบเหยอะออกมาไอ้เหี้ยอะไรกูซูมให้คนดูดูเลยไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าจะมืด
ไปหลุดเกมแล้วว่ะ จอดำ
กด F มีแดชมีสไลด์ด้วยอ่ะ
เหี้ยมีต่อยผีด้วยอะ
กดพันต่อย
Oh shit! A ghost! You a motherfucking ghost!
อย่างนี้ด้วยสปริงเช็ค
Wait for all player to loading
มึงอยากโดนกูซี่หลากใช่ไหม
ภาพสูงหรือเปล่าครับขอภาพต่ำ
เฮ้ยมาแล้วโจ้มาแล้ว
ไหน
มันมาข้างหลังกูเมื่อกี้เนี่ย จ๋าๆเลยเว้ย เป็นน่ากลัวเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้าขับภาพต่ำก่อน
เอ้ย เฮ้ยสวัสดีครับพี่ ทำไรอ่ะ โอ้ยเอาคอหักคอหักเอาเอา อะไรอ่ะ อะไรอ่ะจุดจุดจุด
ถามว่าลูกอยู่ไหนอ่ะ
กูไม่มีลูกให้มึงหรอก
ลูกจะอยู่ไหนอะ
เอาไหมล่ะกูทำให้เอาไหมล่ะกูทำให้
君の虜になってしまえばきっと。
อ๋อลูกลูกมันหลบอยู่ในมุมตึกอ่ะแล้วก็วิ่งไปนู่นนะอยู่มุมตึกนู้นไอ้นี้ดูเกตเอาเฮียลูกออกที่นี่
เราต้องวิ่งหนีเหรอหรือว่าวิ่งตามมันไป
ไม่รู้อ่ะ
เราต้องหนีเหรอวะเพราะมันเดินไปข้างหน้าไม่ได้ ต้องดูตรงส่วนตรงนี้ดิ
รู้ไหมรู้
ส่วนนี้ก็ไปไม่ได้แสดงว่าต้องเดินกลับหลังไปเว้ย
เอออามาไล่มึงแล้วไอ้สัตว์มาไล่มึงแล้วว้าว้ามาไล่มึงแล้วบ้าบ้าบ้ามาไล่มึงแล้วบ้าบ้ามาไล่มึงแล้วบ้าบ้าหลังบ้าน
เออโดดโดดโดด
บ้านหลังบ้าน
เออมันกัดคอกูแล้ว มันกัดคอกูแล้ว
แต่ว่ามันมันเก่าความมึงแล้วเหรอ
เอ้ยเจออะไรอ่ะติดคอ อ้าว งง
กวนตีนขมับแม่ง
ไหนอ่ะกูโดนขัง
ไม่รู้โดนขัง
โจ้